นิทานเรื่อง สุนัขกับเงา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ร่มไม้นอกเมืองใหญ่ มีสุนัขหิวโซตัวหนึ่งกำลังนอนหมดแรง เพราะไม่มีอะไรตกถึงท้องมานานหลายวัน เฮ้ย เอาไงดีล่ะเราเนี่ย หิวจังเลย โอ้ย หิวหิวหิวไม่ไหวแล้ว ฮะ รู้แล้ว เราไปวนๆแถวตลาดในเมืองดูหน่อยดีกว่า เพื่อจะมีเศษเนื้อตกอยู่ตามตลาดบ้าง น่าจะพอประทังความหิวของเราลงได้บ้าง ทันใดนั้นมันจึงวางแผนที่จะเข้าไปในตลาด เพื่อหาเศษอาหารที่ตกอยู่ตามพื้น แต่มันก็เดินวนอยู่นาน แต่ก็ไม่มีอะไรที่มันพอจะกินได้บ้างเลย โอ้โห เนื้อชิ้นโตมันช่างน่ากินซะเหลือเกิน มันมาหยุดอยู่ที่ร้านขายเนื้อแผงหนึ่ง มีเนื้อชิ้นโตๆแขวนเรียงรายเต็มไปหมด มันได้แต่จินตนาการว่าจะมีความสุขมากแค่ไหน ถ้าได้เนื้อบนแผงนั้นมาสักชิ้น มันเดินวนหาเศษเนื้อตามพื้นในตลาด แต่ก็ไม่มีอะไรที่มันพอกินได้บ้างเลย จนวนกลับมาถึงหน้าร้านขายเนื้อเหมือนเดิม เอ๊ะ เจ้าของร้านไปไหนแล้วเนี่ย แอบไปขโมยมาสักชิ้นดีไหมนะ เจ้าสุนัขชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็กลัวเจ้าของร้านออกมาเจอพอดี แต่อีกใจก็หิวจนทนไม่ไหว เอานะชิ้นเดียวเอง ถ้าวันนี้ไม่ได้กินอะไรอีก ก็ต้องหิวแย่แน่เลย เจ้าสุนัขจึงค่อยๆย่องเข้าไป และขโมยเนื้อชิ้นโตมาจนได้ มันคาบเนื้อก้อนโตวิ่งหนีสุดชีวิต กลัวว่าเจ้าของร้านจะออกมาเห็น มันวิ่งตรงไปยังต้นไม้ใหญ่นอกเมืองที่ประจำของมัน ในระหว่างที่เจ้าสุนัขกำลังกลับไปที่พักมัน มันเหนื่อยและหยุดพักตรงสะพานข้ามลำธารเล็กแห่งหนึ่ง แล้วก็เหลือบตาไปเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในน้ำ ฮะ นั่น เจ้าหมาตัวนั้นทำไมแกมีเนื้อเหมือนกันกับข้าเลย แถมยังดูชิ้นใหญ่กว่าข้าอีก ทำไมมันถึงได้กินอาหารที่ดีกว่าข้าแบบนี้นะ มันหลงเข้าใจผิด คิดว่าเป็นสุนัขอีกตัวที่ออกมาหาอาหารเหมือนกับมัน แต่สุนัขตัวนั้นกลับมีเนื้อที่ชิ้นโตกว่า และดูน่ากินกว่าของตนเอง ข้าไม่ยอมหรอก ข้าขโมยเนื้อมาจากตลาดได้ ข้าก็ต้องขโมยเนื้อมาจากมันได้เหมือนกัน มันโลภมาก อยากจะได้เนื้ออีกชิ้นจากเจ้าสุนัขตัวนั้น เมื่อเจ้าสุนัขคิดได้ดังนั้น มันก็อ้าปากเห่าเงาของตัวเองอย่างดุดัน และทันใดนั้น เนื้อที่มันคาบเอาไว้ ก็ร่วงตกลงไปในลำธารแล้วจมหายไป ฮะ อะไรกัน หมาตัวนั้นหายไปไหนกันแล้ว แล้วเนื้อของข้าล่ะ เนื้อของข้า เจ้าสุนัขร้องอุทานเสียงดังก่อนจะรีบวิ่งตามหาชิ้นเนื้อที่หายไป เมื่อมันได้มองลงไปยังลำธารอีกครั้ง มันก็ได้พบว่าสุนัขอีกตัวที่เห็นก่อนหน้านั้น ก็คือเงาของตัวมันเอง โอ้ ไม่นะ นี่มันเงาของเราเองหรือเนี่ย โธ่เอ้ย ทำไมข้าถึงได้โง่เช่นนี้ สุดท้ายเจ้าสุนัขก็ได้แต่เดินกลับไปยังที่พักด้วยความสิ้นหวังและหิวโซเช่นเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภอยากได้ทุกสิ่ง บางทีก็อาจจะทำให้สูญเสียสิ่งที่สำคัญของตนเองไปได้เหมือนกัน